สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มนุษย์ยิปซีนะคะ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุลมทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปค่ะความรักความสัมพันธ์นะคะ ทั่วๆไปของชาวธาตุลมนะคะธาตุลมนะคะประกอบไปด้วยธาตุราศีกุมนะคะ ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะคะ ในช่วงต้นปีแบบนี้เนาะ มาพร้อมโควิดเลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ ป้องกันตัวเองเนาะ ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งหลัง หลังอะไรนะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ แล้วก็หลังทำอะไรต่างๆเนาะ ก็ดูแลตัวเองล้างมือบ่อยๆด้วยแล้วกันนะคะ เราจะแบ่งทั้งหมด สาม part นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในทุกๆคลิปนะ ก็จะประกอบด้วย คนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสดค่ะ กิฟหงายไพ่มาแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก่อนเลยเนาะว่าประจำเดือนมกราคมปี หกสี่ นะคะ ปีใหม่แบบนี้นะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ เรามาดูกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ The Hierophant ค่ะ มาด้วยสี่ถ้วยนะคะ ประกบมา The Strength ค่ะ The High Priestess นะคะ Nine of Pentacles หรือว่า เก้าเหรียญนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะคะ ไพ่ Main Energy หลักค่ะ มาเลย Hierophant นะคะ บ่งบอกหมายถึงคุณค่อนข้างที่จะ พูดจาตรงไปตรงมาหรือเปล่าคะในช่วงนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกว่าคุณอยากจะ นิ่งเงียบเฉยกับอะไรที่คุณร้องขอแล้วมันยังไม่ได้สักทีนะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวพฤษภก็ได้นะคะ พฤษภ ขออภัยค่ะ ชาวพฤษภนะคะ ลัคนาพฤษภนั่นเองเนาะ Hierophant นะคะ ไพ่ประจำตัวเนี่ยค่ะ บ่งบอกหมายถึงคนที่ค่อนข้างที่จะคาดหวังอ่ะ อืม คาดหวังในลักษณะที่ อืม อะไรที่มัน ที่มันเกินหวังแล้วอะ <laughs> เราหวังเขาไว้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะให้เราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นความหวังที่ไม่อยากหวังแล้วอะ เออ อาจจะเป็นไพ่เงียบๆด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณไม่ค่อยได้ reaction กับความรักสักเท่าไหร่ หรือคู่ของคุณเท่าไหร่นะคะ ชาวธาตุลม มันมีการตัดสินใจเข้ามาค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆแน่เลย คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอึด มันอดทน แล้วมันเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันต้องต่างคนต่างอยู่สักพักนึงอะค่ะ มันเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะ เพราะว่า High Priestess เข้ามานะคะ มีคนทำอะไรที่ คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาทำหรือเขาแอบทำอะไรอะ ไพ่พระเลยขึ้นเนี่ย อันนี้ก็บ่งบอกมาถึงไพ่พระ ไพ่สังฆราชนั่นเองนะคะ คุณเลยปลงค่ะ ช่วงนี้ชาวธาตุลมนะ กุมตุลเมถุน คุณเลยปลงกับสถานการณ์บางอย่างนะคะ คุณอาจจะได้ไปรับรู้นะคะ เรื่องที่เขาทำหรือเรื่องที่เขาแอบทำอะไร ลับหลังของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าคุณแคร์ไหมคะ คุณก็ แคร์ แต่คุณก็เลือกที่อยากจะตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เพราะคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแล้วอะ คุณอยากจะ move on ค่ะ ถามว่า move ได้ไหม มีโอกาสที่จะ move สำเร็จนะ เพราะคุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันหลายครั้งแล้วล่ะ มันหลายทีแล้วอะ มันปลงแล้วอะ มันรู้สึกว่าเออ มัน มันก้าวกระโดด หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือว่าทำอะไรให้มันดีมากกว่านี้แล้วอะ มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอดทนมากๆเลย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณอยากจะ อยากจะปลดปล่อยอะค่ะ ปลดบล็อกตัวเองนะ ชาวธาตุลม ช่วงนี้คุณรู้สึกคุณปลงนะ คุณไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับความรัก แล้วก็ไม่อยากจะคาดหวังอะไรกับความรู้สึกนี้แล้วนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของเรา สองสาม คนนะคะ ในช่วงนี้คู่ของคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่า มีคนเข้าหาคุณพอสมควรนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณเริ่มมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแล้วอะ กับความสัมพันธ์ที่มันไม่อาจจะแบบพัฒนาได้อะ อืม คุณเลยมองหาตัวเลือกใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆเข้ามา แต่ถามว่าคุณเลือกไหม คุณก็ไม่เลือกนะคะ คุณยังไม่ได้ตัดใจตัดอะไรออกจากคู่ของคุณขนาดนั้นชาวธาตุลม แต่คุณก็มีรู้สึก คุณก็รู้สึกว่าเออช่วงนี้มันมีใครเข้ามาทำให้คุณรู้สึก อ่า อยากจะ อยากจะเลิกกับคนที่อยู่ด้วย แล้วก็ไปหาคนใหม่ โอ้โห มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มันผ่านมาค่ะ มันไม่ได้ดีเลยอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ค่อนข้างที่จะแบกรับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไว้กับตัวเองพอสมควรเลยนะคะ หกดาบก็มา หกดาบก็คืออยากจะ move on ค่ะ อยากจะย้าย อยากจะไปไหนสักที่นึง อยากจะหนีจากเหตุการณ์นี้ไปก่อน หรือเป็นการปิดกั้นปิดใจกันไปเลยก็ได้นะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ได้คุยกับคู่ของคุณเลยก็ได้นะคะ อาจจะถามคำตอบคำ หรืออาจจะเป็นการพูดคุยที่มันน้อยลงค่ะ อาจจะเป็นการพูดคุยที่ เอ่อ พูดไปก็เหมือนที่จะซ้ำเรื่องเดิมนะคะ แผลเก่านั่นเองนะคะ แผลเก่าจนมันเวอะแล้วอ่ะ จนมันไม่สามารถที่จะเติบโตอะไรไปมากกว่านี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาขยายหน่อยค่ะ สถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ จะยังไงต่อเอ่ย จะยังไงต่อจ๊ะ ชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ สถานการณ์ค่ะ ขอไพ่หน่อย มันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่สม่ำเสมอ มันเป็นยังไงก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าเออ หนังเรื่องนี้มันก็ยังเหมือนเดิม Temperance นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวธนูลัคนาธนูนะ เป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับจริงๆด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาถามคำตอบคำ แต่ว่าก็คือไม่ได้คึงตัดกันไปเลยนะ อ่า ยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังประคับประคองหรือว่าให้อยู่ในชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้อยากจะเสียไป แต่ก็ให้มากกว่านี้ หรือว่าพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้มันก็ยังไม่ได้นั่นเอง คุณก็ ปล่อยเบลอเหมือนกันค่ะ ใครอยากทำอะไรทำนะคะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณตัวเองจริงๆ คุณคิดว่าอ่าใครจะ reaction กับคุณยังไงก็ทำไป แต่คุณก็จะทำของคุณแบบเนี้ยเหมือนเดิมปกติไม่พูดก็ไม่พูด ไม่คุยก็ไม่คุย จะเอายังไงก็เอา จะทำอะไรก็ทำ คือคุณจะไม่ตัดสินใจ คุณจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ ในช่วงนี้ธาตุลมนะ คุณใช้ใช้ความนิ่งของคุณแบบสุดๆเลยอะ แต่คุณก็ยังแอบมองแอบดูเขาอยู่ตลอดนะคะ ไม่เคยคลาดสายตา คุณแอบสังเกตพฤติกรรมบางอย่างค่ะ ของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ กับคู่ของคุณหรือว่าคนที่จะเข้ามาใหม่ๆอ่ะ อืม คุณกำลังเปรียบเทียบค่ะ มันเกิดการเปรียบเทียบขึ้นนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณ เนี่ย คุณก็ยังเฝ้าสังเกตการณ์นะคะ ทั้งสองฝั่ง โอ้ มันเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างเห็นไหม แต่ถ้าถามว่า เอ่อ คุณก็ยังรู้สึกกับใครอยู่มากไหม คุณก็แบ่งความรู้สึกไปค่ะ แบ่งความรู้สึกให้มันเท่าๆกันนะคะ ทั้งสองฝ่ายนั่นเอง คุณก็ อืม เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าลมในช่วงนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะสับสนค่ะ ไพ่ก็เริ่มปะปนสับสนวกวนไปแล้วนะคะ ในตอนนี้ คุณเอาแน่เอานอนอะไรกับความรู้สึกตัวเองตอนนี้ยังแทบจะบอกเลยว่าไม่ได้นะคะ คุณออกแนวปลงค่ะ ใครจะทำอะไรทำเลย ใครจะ reaction ยังไงทำเลยจ้ะ ฉันจะขอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หล่อๆสวยๆ ลองดูซิว่า ใครจะอดทนกับคุณได้มากกว่ากันนะคะ ชาวธาตุลมนะ ว้าว ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ในปักนี้นะคะ ในเดือนมกราคมนี้ เดี๋ยวเรามาขอไพ่เพิ่มนะคะ ให้กับคู่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเนี่ยจ้ะว่า เกิดเหตุการณ์อะไรกันอีกไหมคะ <laughs> คนรักเก่าๆค่ะ กลับมาค่ะ เก้าเหรียญเก้าถ้วยนะคะ คุณ nice มากเลยนะ คุณ friendly จังเลย คุณก็กลับไปคุยนะเนี่ย อืม ตีกันวุ่นวายเลยอะ ไพ่พลังงานหลักนะคะ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ ก็คือการคิดถึงสิ่งเก่าๆนะคะ สิ่งที่มันจากมาแล้วอะ แต่ถ้าถามว่าคุณกลับไปแล้ว ยังไงอะ มันตอนนี้คุณสับสนน่ะ คุณเลยใช้ความสับสนตรงนี้คือ โดยการที่ไม่พูดอะไรอะค่ะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ หรือคนเก่าๆนะคะ จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้จริงๆด้วยนะคะ คนเก่าๆของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบยังมี passion ยังมีแบบอะไรที่แบบคุณยังไม่อยากปล่อยเขาไปอ่ะ อืม สิบถ้วยนะคะ Justice นะราศีตุลลัคนาตุลนะคะโอเคค่ะ คู่ของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมกุมตุลเมถุนค่ะ คู่ของคุณในช่วงนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรเลยนะ จากที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกันอยู่แล้วอ่ะ มันกลายเป็นเหมือนแบบ ตึงแล้วก็นิ่งใส่กันไปสักยกใหญ่เลยอะเหมือนเขาก็ยังสับสน เหมือนเขาก็ยังลังเลอะไรอยู่บางอย่างเนาะ เพราะว่าคนเก่าเขายังรู้สึกดีๆด้วยอยู่เลย คุณก็รู้สึกดีเขาก็รู้สึกดีค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีการตัดสินใจนะ ช่วงนี้เขาก็จะเป็นการตัดสินใจอะไร บางอย่างแหละ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าคู่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ เหนื่อยหน่าย เบื่อ ไม่อยากพูด อยากอยู่คนเดียว เห็นไหมคะ ไม่อยาก ไม่อยากทำอะไรเลยอะ ตอนนี้เขายังไม่อยากทำอะไร แปลกไหม คู่ของชาวธาตุลมอะ คือเป็นคนที่ออก ออกแนวดูเหนื่อยๆ และดูเป็นคนที่น่าเบื่อไปเลยในเดือนนี้ และดูไม่อยากจะทำอะไร ไม่อยากจะโต้แย้ง ไม่อยากจะเถียง อ่ะ คุณว่ายังไงฉันก็ว่าอย่างนั้น ฉันก็เหนื่อยในพื้นที่ของฉันเองแล้วนะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้ามันก็รู้สึกเหมือนเขาสับสนอะไรบางอย่าง มันเป็นความหวั่นไหวในจิตใจของเขาก็ได้ รู้สึกเหมือนแบบ เขาก็ไปกับคุณได้แหละ แต่ว่ามัน มันยังมีเรื่องอะไรที่มันยังไม่เคลียร์ เออ มันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ได้ถูกปลดปล่อยอะค่ะ มันเลยทำให้ อ่า อะไรหลายๆอย่างมันก็ยังแบบ มันก็ยังแลดูแบบ ผสมผสานกันแบบนี้ไปตลอดอะ อืม เหมือนเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์ใจของตัวเองสักเท่าไหร่เนาะ สามไม้เท้าเขาก็ยังอยากแลดูที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะ เพราะเขาเบื่อเต็มที่แล้วอะ อืม ความสัมพันธ์เราสองสามคนนะคือตัดอาจจะตัดออกทั้งคู่เลยประมาณเนี้ย อาจจะย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่หรือว่าโลกของตัวเองอยู่สักระยะหนึ่งเนาะ ยังไม่ค่อยอยากที่จะ reaction อะไรกับใครเลยนะคะ ชาวธาตุลมยังไงช่วงนี้คุณดูแลคู่ดูแลจิตใจของเขานิดนึงนะเนี่ยเขาจะเงียบมากๆเลย ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ไพ่ที่กิฟอ่านพลังงานแบบนี้อาจจะเป็นฝั่งของชาวธาตุลมเองก็ได้เนาะ อืม มันอาจจะมีปัญหาแบบนี้เข้ามานะคะ ยังไงอยากจะให้คุณใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆดูไปเนาะว่า คุณจะสามารถพิชิตใจเขาหรือว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นได้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุลม คุณและคู่ค่ะ เดือนมกราคือจะยังไงกันต่อเห็นไหม สามดาบก็มา มันบ่งบอกถึงคนเก่าๆได้ชัดเจนเลยอะ เมจิเชียนนะคะ High Priestess จริงๆด้วยอ่ะมันเป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆยังมีอิทธิพลกับชาวธาตุลมอยู่เลยนะคะ เห็นไหมแอบไปหากันน่ะ แอบไปคุย แอบไปอยู่ด้วยกัน The Tower คุณอาจจะได้รับรู้แล้วก็ รู้เรื่องแล้วก็เคลียร์เลย จบเลยค่ะ จบแบบเจ็บๆ เจ็บแบบจบๆไปเลยอ่ะ คุณไม่เอาอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณถอยดีกว่า ไม่เอา ไม่อยากเข้าไปรับรู้อะไรแล้วอ่ะ ถ้าคุณไม่รักฉัน คุณก็ปล่อยฉันไปเถอะแบบเนี้ย อืม ถ้าคุณยังแบบ รถไฟชนกันสองรางขนาดเนี้ย คุณยัง คุณยังฝืน ฝืนที่จะให้รถไฟสองรางไปพร้อมๆกันอยู่ มัน มันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะรางรถไฟมันไปได้แค่รางเดียวเนาะที่รัก คุณต้องตั้งมั่นนะชาวธาตุลม ช่วงนี้คุณ คุณอาจจะเจอศึกหนักเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกนะ อาจจะไปเจออะไรที่ช็อกโลก ช็อกใจคุณก็ได้นะคะ ว่าเขาแอบ แอบไปคุยกันจริงๆอะ โอ้โห ไพ่ชัดเจน ชัดเจนแบบโคตรชัดเจนเลย เขาอาจจะแอบคุยกันอยู่ได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะ มันเลยทำให้ชาวธาตุลมช่วงนี้คุณ คุณเหนื่อย คุณอยากร้องไห้มากๆเลย มัน มันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยค่ะ คือบางทีมันอาจจะร้องจนไม่มีน้ำตาจะให้ไหลแล้วนะคะ กับคนคนนี้ ยังไงคุณลองพิจารณาดูดีๆนะว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คุณจะไปต่อกับเขาจริงๆไหม คุณยังไม่ไปต่อ คุณยังไม่เลิก แต่คุณก็อยากจะตัดจบ มันเป็นเหตุการณ์กระทันหันอย่างที่กิ๊บบอกจริงๆนะคะ มันเป็นความรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหม คุณพยายามปิดตาปิดใจปิดทุกๆอย่าง พยายามไม่อยากที่จะรับรู้อะไร แล้วก็ไม่อยากทำให้มันผิดไปมากกว่านี้ คนเก่าๆที่กลับมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ของคุณระหว่างเขาอะคือรักกันแบบไหน รักกันมาแบบเขาเลิกกันหรือยัง เคลียร์ใจกันหรือยังแบบนี้มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยฉัน ฉัน ฉันมาก่อนหรือฉันมาทีหลังวะ เออ มันเป็นความรู้สึกอีหยังวะแบบนั้นนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า คุณอยากจะตัดจบนะธาตุลม คุณก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันอะ มันมันอึดอัดอะค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันอธิบายไม่ได้ แล้วก็อยากจะให้มันจบๆไป อะในเมื่อเลือกไม่ได้ฉันไปเองก็แล้วกัน มันมีการงอนง้อไหม มันยังไม่เห็นนะ อืม มันเป็นไพ่ที่แบบว่าเออถ้าแยกกันไปได้ช่วงเนี้ยแยกกันไปก่อนนะ จบก็แยกกันไปประมาณนี้นะคะ ยังไม่มีการที่ว่าวี่แววที่เขาจะมาง้อ มาขอคืนดีอะไรกับคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะ โอ้โห ใจร้ายมากเลยค่ะ ช่วงนี้ เจอแต่คนใจร้ายเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนค่ะ ไม่ชัดเจนนะคะ บอกอะไรเราบ้างค่ะ เจ็ดดาบนะคะ ชัดมากๆเลยนะคะ ว่าเขาแอบมาหาคุณ <laughs> เออ สองถ้วยค่ะ แอบมาเป็นความสัมพันธ์ลับๆกันนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นได้ เนี่ย ไพ่มันเป็นพลังงานความผูกพันความรักเก่าๆอีกแล้ว หกถ้วยมาอีกแล้ว คุณผูกพันอาจจะเป็นเพื่อนเก่า เพื่อนรัก เพื่อนเก่า เพื่อนแกง เพื่อนอะไรกันก็ได้นะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยค่ะ ชาวธาตุลมช่วงนี้ไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ คุณแลดูเหนื่อยหมดเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบลับๆกันไปหมด สองเหรียญก็มา สามไม้เท้านะคะ แล้วก็สี่ถ้วยค่ะ เอาอย่างนี้นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็อาจจะคอมมิตกับเขาไปแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้กันแค่สองคนก็ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหนื่อยมากๆเลยค่ะ คุณพยายามที่จะเข้าถึงเขา แต่เขาก็พยายามที่จะถอยห่างจากคุณออกไปอีก มันเป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่จับกันอยู่ตลอดเวลา ถามว่าผูกพันไหม ผูกพันนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะรักกันดี พอสมควรเลยอะ มัน มันเหมือนมันรู้กันสองคนรักกันอยู่สองคนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองจนเกินไปนะ ไม่หลอกตัวเองจนเหนื่อยอะ อืม กิ๊บคิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไปต่อได้ยากนะ แต่ไพ่ก็บอกว่าคุณอยากไปต่อ ไพ่ฟ้องมาว่าคุณรักเขา คุณอยากเป็นคู่โซเมทกับเขา แต่ว่าคุณจะฝืนความจริงไม่ได้ ความจริงที่ว่าเขาอาจจะแบบ เข้ามาให้คุณหวั่นไหวแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะ คุณยังอยากตัดสินใจออกจากเขาเลยเนี่ย เห็นไหม คุณยังรู้เลยว่า High Priestess มาบ่อยมากเลยนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ช่วงนี้พลังงานดึงดูดความรักเก่าๆกลับมาในปีใหม่นะคะ อืม คุณก็รู้สึกว่าตอนนี้คุณก็เริ่มอยู่ได้นะคะ ชาวธาตุลม ต่อให้ไม่มีเขาค่ะ เหงาบ้างคิดถึงบ้างนะคะ แต่คุณก็พยายามอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะ คุณรู้สึกว่าอะไรที่ไม่ชัดเจนก็ ก็ปล่อยเบอร์ค่ะ ก็ไม่ตัดสินใจที่จะไปจากเขา แล้วก็เราจะคอยดูเฉยๆว่า เขาอะจะปฏิบัติตัวกับคุณยังไงต่อ เอาเป็นว่าคุณไม่อยากตัดคนคนนี้ออก เพราะคุณรักเขา เพราะคุณรู้สึกผูกพันกับเขานั่นเองนะคะ ต่อให้เขาทำอะไรไม่ดีกับคุณ นะคะ ต่อให้มันความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อย บางวันมันก็เหนื่อย บางวันมันก็ดีแบบนี้ คุณก็ยังอยากให้มันมีอยู่ในชีวิตนะคะ ประมาณนั้น ถึงจะไม่ชัดเจนก็เถอะเนาะ คุณก็ยังอยากที่จะรับ รับความสัมพันธ์แบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้ค่ะว่า ความสัมพันธ์แบบนี้คุณจะต้องเลือกค่ะ คุณจะต้องรู้ว่าอะไรที่มันจริง อะไรที่มันหลอกลวงนะคะ อะไรที่มันเป็นของของเรา มันก็จะเป็นของเรานั่นเอง มันอยู่ที่คุณเลือกเลยค่ะ ว่าคุณจะยังไง แต่ถ้าถามว่า มันมีโอกาสไหม ช่วงนี้มันยังยากอยู่ แต่ถ้าถามพัฒนาได้ไหม คุณโอเคไหมล่ะ ถ้าเขาจะแอบมาหาคุณน่ะ แล้วพัฒนากันอยู่สองคนน่ะ ไม่มีใครโอเคหรอก ไม่มีใครอยากจะอยู่ในมุมอับ ในมุมมืดไปตลอดชีวิตถูกไหมคะ ในช่วงหนึ่งถึงสอง ไม่ใช่หนึ่งถึงสองเดือนสิ ในช่วงเดือนมกราคมนี้มันก็ยังจะคลุมเครือแล้วก็ไม่ชัดเจนอยู่อย่างนี้ไปต่อนะคะ เรามาดูคนโสดกิ๊งๆนะคะ ของชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนค่ะ ชาวธาตุลมคนโสดแบบไม่มีใครเลยนะคะ โสดแบบไร้สถานะไร้เยื่อใยไร้คนผูกพันนะคะ ย้ำกันเข้าไปเนาะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า วันนี้สับไพ่สับไพ่เกินตลอดเลยเนาะ อ่า เรามาดูกันนะคะว่า คนโสดนะจ๊ะ คุณค่ะ คุณโอเคกับคู่ของคุณไหมคะ ขอโทษ คนโสดคะ คุณโอเคกับสถานการณ์โสดของคุณตอนนี้ไหม อ่ะ อันนี้คลิปน่าจะเป็นคลิปสำหรับสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ละ มาดู โอ้โห เดทนะจ๊ะ Justice ค่ะ คุณอาจจะดิวอยู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ Justice ก็คือราศีตุลลัคนาตุลนั่นเองเนาะ Temperance ค่ะ ราศีธนู ลัคนาธนู Magician นะคะ โอ้ไพ่ขึ้นแต่ไพ่หลักทั้งนั้นเลย สี่ไม้เท้า ไปงานแต่งนะคะ ถ้าไม่ติดโควิดนะคะ ช่วงนี้ชาวธาตุลมนะ คุณมีโอกาสที่ได้เจอเหล่าบรรดาคนเก่งๆ คนที่แบบดีๆเข้ามาด้วยนะ รักเก่าๆก็อาจจะกลับมานะคะ Judgment นะคะ กลับมานะคะ รักเก่าก็กลับมานะจ๊ะ คนโสดกิ๊งๆนะ ทำใจหนีไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังจะมาอยู่โนทาวเวอร์ โอ้โห ขึ้นแต่ไพ่หลักๆทั้งนั้นเลย กิฟจะบอกอย่างนี้ค่ะ ชาวโสดนะคะ ธาตุลมนะ กุมตุลเมถุนนะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้วกวนปะปนอยู่กับคนเก่าๆนะคะ อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะเอายังไงต่อนั่นเองนะ กิฟคิดว่าคุณคงไม่ไปต่อกับคนเก่านะคะ คุณอาจจะเปิดใจให้คนใหม่ๆที่เข้ามานะ The Lover ชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ ความรักใหม่ๆที่กำลังแบบ Puppy Love นะคะกำลังจะเข้าหาคุณนะคะ ชาวธาตุลม คุณเปิดใจนะคะ แล้วคุณจะเจอเนาะ The High Priestess ค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆเลยช่วงนี้นะคะ ระวังความมีเสน่ห์ของคุณนะคะ ดึงคนที่เขาแบบมีเจ้าของแล้ว มันจะดึงทุกสถานะเข้ามาหาคุณนะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เสน่ห์ของฉันไปดึงคนมีเจ้าของเข้ามาหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณไม่อยากได้อะไรแบบนั้นเนาะ ให้ลองดูนะคะ ลองดูลองเช็คประวัตินิดนึงกับคนที่คุณคุยหรือว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ว่าเขามีแนวโน้มที่จะมีครอบครัวหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านะ แต่ก็ฟันธงนะ ให้ตายยังไงคุณก็ยังไม่เลือกค่ะ ช่วงนี้คุณคุณก็เจ็บหนักกับความรักเดิมๆมาเหมือนกัน อืม คุณเลยยังไม่ค่อยอยากที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่คนก็จะเข้าเข้ามาหาคุณเยอะ เข้ามาโถมใส่คุณ รักเก่าๆกลับมาจริงๆนะอะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะ กลับมาจังเลย เฮ้ย กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะ เนี่ยหกถ้วย หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นจริงๆ ชาวธาตุลมคือสามสถานะหมดเลยให้ตายเหอะ คืออยากจะบอกว่าถ้าคุณย้อนดูคลิปนะ คนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสดคือหกถ้วยมาหมด ไพ่ก็คือคนละสำรับนะ มันเป็นความบังเอิญของการหยิบไพ่เหมือนกันนะ พลังงานก็คือจะกลับมาก็คือจะมาแน่นอน แต่คุณถามว่าคุณเอาไหม คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ยากนะ ต่อให้เขาจะพยายามเข้ามาเท่าไหร่ก็ตาม คุณก็พยายามหนีเขาอยู่ดีอ่ะ อืมโอ้โห ทำบุญสุนทานค่ะ ช่วงนี้ฮะ อดีตเวรกรรมนะคะ ตามวนเวียนคุณอยู่นะคะ คุณอยากเป็นอิสระมากๆเลย คุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้คุณอิสระพอแล้ว พอที่จะ ไม่เอาปัญหาต่างๆนะคะ เข้ามาทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วุ่นวาย ถ้าใครเข้ามาอะไรกับคุณมากๆนะ คุณ get out ขอออกไปเลยค่ะ คุณไม่อยากที่จะเข้ามาเจ็บปวดหรือว่าเข้าที่จะมารับรู้อะไรแบบนี้อีกแล้วนะ โอเค จบไปแล้วเนาะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนประจำเดือน มกราคม หกสี่ นะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe การกดติดตาม แล้วก็การคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ พูดคุยกันตลอดเลยเนาะไม่เหงาเลยนะคะ ช่องนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ